ครับ
ถ้าเราไปศึกษา Data หรือแทบจะต้องบอกว่าเห็นคนรุ่นใหม่นะคะเราจะรู้เลยว่าไอ้บริบทที่เราเคยทำมามันไม่ได้ตอบโจทย์อีกแล้ว
มันไม่ใช่แหละ ครับพี่เจี๊ยบ
วันนี้พอพูดกันเรื่องอะไรที่เป็นระยะไกลไปกว่า สามถึงห้า ปีเนี่ยค่ะ อาจจะไม่ได้รองรับ Generation ที่เป็นรุ่นใหม่ เมื่อมี Data เหล่านี้จะทำความเข้าใจได้ว่าในองค์กรของท่านเนี่ยประกอบไปด้วยคนกลุ่มใด แล้วคุณจะต้องใช้ tools หรือใช้กลยุทธ์ใดที่จะไป manage เพราะว่าถ้าคุณมี mix ตัวเรื่องของ benefit เรื่องของผลประโยชน์ คุณก็ต้องดีไซน์ให้เข้ากับกลุ่มคนที่คุณมีเหมือนกัน แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญค่ะ ในโลกปัจจุบันเนี่ยค่ะ เราคุยกันเรื่องของ Data Science เนาะเรื่องของการทำเอา
ครับ
Data มา Analytics ต่างๆเนี่ยค่ะ
ครับ
HR ก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่ละทิ้งเรื่องนี้ไม่ได้
ครับ
เวลาที่เราฟังเรื่องของ Data Analysis เนี่ยค่ะ หรือการตั้ง Hypothesis ต่างๆเนี่ยค่ะ ไม่ใช่หน้าที่ของทีม ไอ ที เท่านั้น
ครับ
ทุกหน่วยงานในองค์กรรวมถึง HR เนี่ยค่ะ ก็ต้องลุกขึ้นมาใช้ Data เหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ วันนี้เนี่ย HR มีแพลตฟอร์มเยอะแยะมากมายเลย มีบท survey มีกลุ่มคำถาม มีอะไรที่เป็นสะท้อนเป็นข้อมูลกลับมา ถ้าวันนี้ค่ะ HR ไม่เอา Data เหล่านี้ค่ะ มาใช้ประโยชน์นะคะ คุณก็อาจจะทำจากสิ่งที่คุณเคยชิน แล้วก็ลุกขึ้นมาใช้ความคาดเดา ไม่ได้มีบริบทที่จะรองรับว่าจริง ๆ แล้วเป็นความต้องการหรือไม่ยกตัวอย่าง วันนี้ถ้าเรายังอิงในเรื่องของการทำ benefit แบบกลุ่มรวม เราพูดเรื่อง long term benefit บ่อยๆ เราพูดเรื่อง long term incentive บ่อยๆ
ครับ
ถ้าเราไปศึกษา Data หรือแทบจะต้องบอกว่าเห็นคนรุ่นใหม่นะคะ เราจะรู้เลยว่าไอ้บริบทที่เราเคยทำมามันไม่ได้ตอบโจทย์อีกแล้ว
มันไม่ใช่แหละ ครับพี่เจี๊ยบ
วันนี้พอพูดกันเรื่องอะไรที่เป็นระยะไกลไปกว่า สามถึงห้า ปีเนี่ยค่ะ อาจจะไม่ได้รองรับ Generation ที่เป็นรุ่นใหม่ เมื่อมี Data เหล่านี้จะทำความเข้าใจได้ว่าในองค์กรของท่านเนี่ยประกอบไปด้วยคนกลุ่มใด แล้วคุณจะต้องใช้ tools หรือใช้กลยุทธ์ใดที่จะไป manage เพราะว่าถ้าคุณมี mix ตัวเรื่องของ benefit เรื่องของผลประโยชน์ คุณก็ต้องดีไซน์ให้เข้ากับกลุ่มคนที่คุณมีเหมือนกัน
โอ้เยี่ยมเลยครับ เพราะว่าเห็นด้วยเลยครับว่าถ้า HR เข้าใจในการวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็ดูข้อมูลของคนในองค์กรของเราเนี่ยเอ่อเพื่อจะตอบโจทย์การทำงานในโลกยุคอนาคตที่มันจะไม่มี one size fit all อีกต่อไป
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ปรับ เอ่อ benefit จากที่เป็น long term กลายเป็น flex benefit มากขึ้น ก็อาจจะตอบโจทย์เอ่อพนักงานในบางกลุ่มนะครับได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้เราสามารถที่จะรักษาคนดีคนเก่งเนี่ยไปอยู่กับองค์กรได้
ค่ะ ค่ะ แอบแถมอีกนิดนึงค่ะ เวลาที่เราพูดถึงคำว่า flex benefit เหมือนกัน ในประเทศเรานะคะเวลาที่เราพูดเรื่อง flex benefit เนี่ย เรามักจะยกขึ้นมาเป็นเมนู สองสาม อัน แล้วให้เลือกว่าคุณจะเอาอาหารชุดชุดไหน
ครับ เออ
แต่ flex benefit ที่จะตอบสำหรับคนรุ่นใหม่นะคะ
ครับ
มันเป็น flex benefit จริง ๆ และมันจะถูกขับเคลื่อนได้แล้วก็เกิดประโยชน์จริงๆเนี่ย เมื่อเราเนี่ยเข้าสู่เว็บ สาม เข้าสู่บล็อกเชนอย่างเต็มกำลัง
โอ
อันนี้ก็จะทำให้เราเห็นแล้วค่ะว่า
้ครับ
โทเก้นหรือ point ต่างๆเนี่ยค่ะ มันจะเป็นตัวที่ทำให้เกิด flex benefit อย่างของแท้
โอ้เยี่ยมเลยครับ ฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมรายการถ้าวันนี้ฟังแล้วไม่เข้าใจว่าเว็บ สามจุดศูนย์ คืออะไร tokenization คืออะไรเนี่ย ดูจบวันนี้เราต้องไปศึกษาเพิ่มเลยใช่ไหมครับพี่เจี๊ยบ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าวันนี้คุณจะดูแลคนใน Generation ใหม่ๆ ซึ่งเรื่องนี้มันจะเป็นเป็น common language สำหรับเขาแล้วนะครับว่าเออว่าเราจะดูแลคน
ใช่ค่ะ
Generation ใหม่ๆ ที่ workforce เราจะมีคนที่อายุน้อยลงน้อยลงเพิ่มขึ้น benefit ใน pattern เดิมรูปแบบเดิมแม้กระทั่ง
ค่ะ
Flex Flex benefit ที่พี่เจี๊ยบบอกว่าเป็น set เอ บี ซี เหมือนเป็นโต๊ะ set เอ บี ซี อาจจะไม่เพียงพอแล้ว
ไม่พอละ
นะครับอาจจะต้องศึกษาเรื่องนี้
ค่ะ พูดแบบนี้อาจจะไม่เห็นภาพจริงๆ ขออนุญาตยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ
ครับ
ใน เอ เอส เองเนี่ยค่ะ ตอนนี้ค่ะ แทนที่เราจะไปจัดเป็นเซตเบนโตะแบบที่อาจารย์บีบอก
ครับ
เราให้เป็นโทเค็น
ครับยังไงครับพี่
นะคะหมายความว่าเวลาทำดี reward ก็เป็นโทเค็น
ครับ
เวลามีส่วนที่ participate ในกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมที่ต้องอาศัยให้พนักงานร่วมมือร่วมใจกัน เราก็แจกเป็นโทเค็นเพราะพนักงานเนี่ยก็เก็บโทเค็นเนี่ยค่ะ
ครับ โหครับ
ไว้ในกระเป๋าของตัวเอง
ครับ
ทีนี้ flex benefit มันมายังไง เราก็จะมีเรื่องของตั้งแต่ตั๋วเครื่องบินเนี่ยค่ะ กรุงเทพญี่ปุ่น
ว้าว
โรงแรมอาหาร
ว้าว
แล้วแต่เลยว่าสตางค์ในกระเป๋าที่เป็นโทเค็นของพนักงานแต่ละคนเนี่ยค่ะ
ครับ
เขาอยากจะไป redeem อะไร
โอ้ครับ
แล้วในอนาคตต่อไปเนี่ยค่ะ ในเรื่องของการให้ พัฒนาการ
ครับ
เราก็จะให้เป็นโทเค็น เพราะฉะนั้นพนักงานเนี่ยค่ะ สามารถเลือกเอาโทเค็นเนี่ยค่ะ ไปศึกษาแล้วก็ไป redeem course ต่างๆได้อีกค่ะ
โอ้โหดีเลยครับเนี่ย
ค่ะ
ผมฟังเสร็จรู้สึกสองอย่างนะครับอันที่หนึ่งคือรู้สึกอิจฉาพนักงาน เอ เอส นะครับนะแล้วก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหองค์กรแบบสมศักดิ์ศรีของการเป็นผู้นำทางด้านของ Digital นะครับแล้วก็เอาสิ่งเหล่านี้ครับมาประยุกต์ใช้กับพนักงานแล้วผมว่า ดีมากครับทำให้พนักงานสามารถที่จะมีส่วนร่วมแล้วก็ redeem ได้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมถ้าผมอยู่ เอ เอส เนี่ยจะต้อง แบบตั้งใจมีส่วนร่วมเพื่อจะได้โทเค็นนี้มากๆครับ
แต่ก็ยังมีการบ้านนะคะ เพราะว่าการเปลี่ยนผ่านเนี่ยค่ะ
ครับ
จาก Generation หนึ่งสู่อีก Generation หนึ่งเนี่ยค่ะ มันจะต้องมีตัวเชื่อมและตัวช่วยให้เปลี่ยนผ่านในเรื่องของพฤติกรรม เพราะฉะนั้นทุกคนกำลังเรียนรู้กันอยู่ค่ะ แล้วก็พยายามทำให้ดีขึ้นทุกวันค่ะ
ครับ